สั้น เอฟ ซี เรื่องฉันจมดินตอนเดียวจะจะเป็นยังไงไปชมกันเลยค่ะ แม่ขาหืมหนูอยากไปเที่ยวสนามเด็กเล่นนะคะ ไปไปไปแล้วแม่ทำกับข้าวนี่แหละ กลับได้ไม่เกินเที่ยงนะเดี๋ยวต้องไปทำอาหารแล้ว ต้องมากินข้าวไปกันเถอะ ไป วันนี้โรงเรียนเราหยุดแฮะ ดีใจจังเลย วันนี้ไม่ต้องเอาอะไร วันนี้เราเดินไปนี่แหละ เพื่อจะได้ออกกำลังกายด้วย แน่จริงก็เดินตามให้ทันดิ จะมาสู้กับฉันหรอ ฉันก็สู้ได้เนี่ย ง่ายจิบจอย ฉันก็ง่ายจิบจอยเจ้า โอ้ย ถ้าใครถึงสนามเด็กเล่นก่อนคนนั้นชนะนะเจ้า เอ๊ะ เมื่อกี้เธอโดนโชนไหม มาแข่งไปตรงนั้นอีกหนึ่งรอบ สาม สอง หนึ่ง ไป เอาทำไมไม่มา ฉันจมดินอยู่นี่ไงไอ้บื้อ เฮ้ย โอ้ ฮ่าฮ่าฮ่า ไม่ดูตามมาตาเลือน ถือว่าครั้งนี้ฉันชนะแล้วกัน ฮ่าฮ่าฮ่า ก็ต้องดูตามาตาเรือบ้างสิ ไม่ใช่วิ่ง อยู่นั่นแหละ เออ อะไรกันเนี่ย ทำไมฉันต้องมาเจออะไรแบบนี้ด้วยเนี่ย เฮ้ย เล่นสไลเดอร์ดีกว่า อาจจะไม่เป็นอะไรหรอกเนี่ย ก็ต้องไปอาบน้ำแล้ว ฮู้ฮู้เดี๋ยวฉันไปล้างหน้าก่อนนะ โอ้ย ไปกลับบ้านและไม่อยากยุ่งด้วยและ เฮ้ย ดูสิ เอาเสื้อดำเลย เฮ้ย ทำอาหารเสร็จพอดีเลย อ้าว โมเดล โอ้ โมเดลทำไมหนูสภาพเป็นแบบนี้อะลูก หนูไปจมดินมาค่ะแม่ หน้าสนามเด็กเล่นใช่ไหม ใช่ค่ะ แม่เขาเขียนป้ายไหม แต่เป็นภาษาญี่ปุ่นน่ะหนูอ่านไม่ออก แปลว่าเขากำลังปลูกต้นไม้อยู่ แล้วเขาจะมาปลูกต้นไม้อะไรหน้าสนามเด็กเล่นเราคะ เขาแค่พรวนมาดินเฉยๆ เดี๋ยวเขาก็ขยับไปเอง โอ้ย โอ้โห แล้วพี่อะเล่นอยู่เลยค่ะ ไปล้างหน้าล้างตาล้างตัวให้หมดแล้วก็ไปเปลี่ยนชุดได้แล้ว โอ้ย มาถอดรองเท้ามา อื้อหือเขาไม่เขียนแปลให้อ่ะ หนูวิ่งเล่นอยู่อ่ะ เออ จะให้ทำไงอ่ะ โอ้ น้ำเสร็จแล้วค่ะแม่ เฮ้ยทีหลังอย่าไปเล่นโคลนอีกนะ ค่ะ ไม่เล่นแล้ว เฮ้ย มากินข้าวก่อนพี่เลยนะ โอ้โห ก็จริงๆก็ไม่อยากมากินข้าวหรอก แต่ต้องมาอาบน้ำนี่แหละ ไม่อยากอาบเลย วันนี้เลือกกินชามไหน ชามไหนที่เยอะที่สุดนะ ชามนี้เลย แม่ขยันใส่ให้เป็นเท่าเท่ากันจังเลยนะ อยากกินอันที่มันเยอะกว่า น้ำซุปอะไรเนี่ย โอ้ อร่อยเหมือนกันนะ ฮ่า แซ่บ โอ้โอ้มาพักหน่อยสักหน่อยแล้วก็ไปเล่นต่อดีกว่า วันนี้ขี้วีน ไม่มาเล่นด้วยเลย เล่นมากระโดดคนเดียวก็ได้ เฮ้ย อืม ไม่มีใครเล่นด้วยเลยเนี่ย ดูสิต้องเล่นอยู่คนเดียว ไม่มีเพื่อน เฮ้ย เรากลับบ้านไปกินข้าวดีกว่าหิวแล้ว โอ้โห นี่ไง ดินที่ขี้วินตก เราอยากอยากลองเหมือนกันนะเนี่ย ลองดูไหมนะ ไม่เอานะ กลับบ้านไปน่าจะโดนแน่ๆเลย แล้วงั้นกระโดดข้าม เกือบโดนแล้วล่ะ กางเกงเปื้อนไปนิดหน่อย แต่ไม่เป็นไรเช็ดเช็ดเช็ดโอเค ไป อืม ไปไปเลย มาแล้วครับ อือหือกินข้าวอย่างอร่อยอร่อย เปลี่ยนชุดมาแล้ว โอ้ อืม น่ากินจังเลย อืม โอ้ โห เนื้อสเต็กอร่อยไหมเนี่ย อืม อร่อย อืม อร่อยจังเลย เฮ้ย ไป อิ่มแล้ว อิ่มมากๆด้วย โหย เปิดแอร์ดีกว่า รีโมทแอร์ไว้ไหนอะ นู่น ใต้นี้เหรอ ไม่มี จะไปเก็บไว้ไหน ในตู้เย็นมั้ง ตรงบนโต๊ะอะ ใต้โต๊ะ อ๋อ นี่ไง เปิดแอร์เลย ชึบ โอ้โห เย็น เย็นมาก ถ้างั้นพี่ไปเล่นสนามเด็กเล่นต่อ โอ้โห จะไปเล่นต่ออีก มากินข้าวเนี่ยนะ แล้วก็ไปเล่นต่อ โอ้ จะบ้าตาย หยอกเล่นนะมาขี่จักรยานหน้าบ้าน โอ้ จักรยานนี้สนุกดีแฮะ ของใครเนี่ย อืม ของฉันตอนเด็กนี่นะ แม่ยังเก็บไว้ให้อยู่เลยเหรอเนี่ย โอ้โห ขี่ไป โอ้ สบาย ดิบดิบดิบ ก็กระโดดขึ้นมา ชึบ เฮ้ย นะอีกวันหนึ่ง แม่คะ วันนี้หนูขอไปสนามเด็กเล่นอีกได้ไหมคะ ได้จ้ะ วันนี้แม่ย้ำแล้วนะว่าอย่าตกโคลนอีก โอเคไหม ถ้าเกิดตกโคลนทั้งสองก็ต้องตีทั้งสองนะจ๊ะ ถ้าเกิดตกหนึ่งก็ตีหนึ่งนะจ๊ะ เชิญค่ะ เชิญ ไปเถอะแม่ขี้บ่นชะมัด เฮ้ย ไม่ตกหรอก ขี่จักรยานนี้ไปกัน อืม มาเร็วๆหน่อยนะจ๊ะ ไป โอ้ ขี่จักรยานเด็ก ฉันขี่จักรยานผู้ใหญ่ อย่าโอ้โห ขี่จักรยานผู้ใหญ่หรอไงอ่ะ จริงๆของเธอควรเป็นอันนี้ จริงๆแล้วของเธอควรเป็นอันนี้หรอ ไม่ใช่ ฉันถูกแล้ว ไม่ ของฉันต้องเป็นอันนู้น ไม่ ของฉันต้องเป็นอันนี้ โอ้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 เอ้ย รถจะล้ม โอ้โห จักรยาน แต่ก็สนุกดีนะคู่นี้ อือหืออือหืออือหือถ้าเกิดหลุดมานี่เออเสื้อเปียก เปียกโคตรเออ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  โอ้โห ตกโครน ไม่มาทันไรก็ตกโคลนอีกแล้ว ฉันเกลียดบ่อหลุมนี้จริงๆเลย ไม่ชอบเลย <sighs> แต่มาอาบน้ำกันเถอะ ไหนดูผัก ดำไปดูสิ ว่าผัก โอ้โห ผัก เอ้ย เด็ดมากินได้เลยเนี่ย อืม อร่อยแฮะ เป็นต้นสตรอเบอรี่ อร่อยไหม แล้วถ้าเกิดเราลุกขึ้นมากางเกงเราจะไม่เปียกใช่ไหม ถ้างั้นเรานอนลงไปเลย ลองลองลอง เฮ้ย หายไปไหนแล้ว เจ๊เอ๋ โอ้ my god <laughs> แม่บอกว่าอะไรอ่ะ ถ้าเกิด คุกโคลนอีกต้องโดนตี ไม่เป็นไร ยอมก็ยอม อืม ไหน ขึ้นมาได้แล้ว ขึ้นมาแล้ว เจ๊เอ๋ โอ้ ไปเล่นกันเถอะ บาย ฮ่าฮ่าฮ่า วันนี้เราเล่นสนุกสนุกสนาน มาเล่นอันนี้กันเถอะ ฉันอยากให้เธอเล่นมันนานแล้ว มาดูกันว่าใครหนักกว่า ชื่อเกลือชื่อเกลือชื่อกว่า ลงมาได้แล้ว คนเล่นคนเดียว ว่าแต่เธอลอยได้ไง จริงๆเธอควรหนักกว่านะ นี่ อืม ลงมาได้แล้วเว้ย มา ลีลีข้าสารสักนาข้าวเปลือก ลูกน้อยบายราน โอ้ทุกคนเพลงสมัยไหนเราจะไม่ได้ ไปกลับบ้านกัน อืม หวังว่าวันนี้จะไม่โดนแม่ตีนะ อืม ลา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  อุ้ย อุ้ย เดี๋ยวจอดไว้ตรงนี้ก่อน เบาๆนะ โอเค โอเค เบาๆเบาๆแม่อยู่ไหม อยู่ตรงนี้จอดหลังบ้านคนนี้ก่อน โอเคโอเค ลงมา เธอมีชุดชื่อเปียกนะชุดชื่อเปียกอะ มีมีมี ลงมาเช็ดตัวดูอาจจะหายก็ได้ โอเค มันหายากมากเลยอะใช้ไปหลายพันแล้วแน่ไม่หายเลย โอ้โหดูแม่สิอุ้ย แม่ยืนอยู่ตรงนั้นยองยองก่อนนั่งนั่งนั่ง เดี๋ยวฉันเป็นคนดูให้ เอ๊ะมันชักจะนานแล้วนะ นานแปลกๆแล้วอะ ทำไมไม่กลับมาสักดีทีทีนะ หืม อันนี้สงสัยเหลือเกิน ว่าทำไมหายไปนานจังต้องไปดูหน่อยแหละ เอ๊ไปไหนกันนะ แม่เดินผ่านแล้วไป เอ๊ ตรงนี้หรือเปล่าเจ๊เอ๋ ไม่มี ตรงนั้นหรือเปล่าที่มาแอบตอนนั้นอะ ไม่มี อ่า ตรงนี้หรือเปล่านะ เอตรงนี้หรือเปล่า โอ้โห เมื่อกี้เสียงอะไร ขอดมมือกัน ทำไมได้กลิ่นอยู่แถวเอ้ย อืม จ๊ะเอ๋ อืมพร้อมมือพร้อม มือกันแล้วใช่ไหม ได้ คุกโครนมาสองคนเลยนะครับ อ่าโดนไม่ใช่น้อยนะแม่บอกแล้ว วันนี้ตีค่ะโคลนไปเลยค่ะไม่ต้องอาบน้ำค่ะ รีบตามมาค่ะ เร็วๆหน่อยค่ะ บาย อ่ะแบมือค่ะ ไปค่ะ เจ็บ โอ้โหยวิ่งรอบบ้านค่ะหนึ่งร้อยครั้ง เฮ้อหนึ่ง สอง หนึ่งร้อยเก้าค่ะ สาม สี่ แบมือสูงสูงค่ะสูงอีกค่ะสูงค่ะ สามสอง หนึ่ง โอเคค่ะ ไป อยากโดนอีกเหรอคะ ไปวิ่งค่ะ ครบแล้วค่ะ โอเค วิ่งไปนะคะ ให้ครบนะ ถ้าไม่ครบไม่ต้องเข้าบ้านค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะเพื่อนๆ สนุกกันไหมเอ่ย ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืม กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะ ขอบคุณค่ะบ๊ายบายนะทุกคน อยากไปจมดินเหมือนเราไหม เดี๋ยวเราพาไป นี่นี่นี่ เดี๋ยวเราบินไปให้ดูเลย นี่คุณตรงนี้เขาแบบเด็ดเมล็ดมากินได้เลยนะเนี่ย อร่อย ทุกคนลองมาทำกินทำละครกันได้นะ โอ้ อร่อยจริงๆ